นิยายวาย เรื่อง เพียงเงาพระจันทร์
ตอนที่ 9 ใช้ชีวิตคู่ ผมยืนกอดหมอนที่หอบมาจากห้องเก่าอยู่ข้างเตียง ห้องนั้นโดนเอพริลยึดไปแล้ว เจ้าก้อนนั่นน่ะกระโดดขึ้นบนที่นอน หมอบลงแล้วก็ไม่ยอมขยับไปไหน ยึดพื้นที่สุดๆเลย ส่วนเจ้าทาสเบอร์หนึ่งอย่างพี่เจอ่ะ พอเห็นแมวนั่นกินอิ่มนอนหลับ ลูบหลังให้อยู่ 2-3 ทีก็เดินผิวปากอย่างอารมณ์ดี แล้วก็กลับมาห้องแล้วก็กระโดดขึ้นเตียงตัวเอง โดยที่มีผมเดินตามมาอย่างงงๆ มึงจะยืนมองอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม ไปปิดไฟแล้วมานอนซะ ผมนอนตรงนี้ได้ใช่ไหม ก็ได้ดิ ผัวเมียก็ต้องนอนเตียงเดียวกัน เร็วๆขึ้นมา กูง่วงเต็มทนละ ผมยืนเก้ๆกังๆ หาสวิตช์ไฟแล้วปิดมัน ทั้งห้องไม่ได้มืดไปซะทีเดียวเพราะยังมีไฟสีส้มสลัวจากโคมไฟหัวเตียงอยู่ ผมจึงไม่สะดุดอะไรก่อนที่จะขึ้นมานอนตัวแข็งอยู่บนเตียงได้สำเร็จ พี่ไม่ปิดไฟเหรอ ปกติกูเปิดเอาไว้ มึงนอนไม่หลับเหรอ เปล่า แต่ถ้าพี่เปิดไว้แบบเนี้ย ผมหันไปผมก็ต้องมองเห็นหน้าพี่ แล้วใครมันจะหลับลง อย่างกับความฝันแน่ อยู่ดีๆ ก็ได้ขึ้นมานอนบนเตียงเดียวกันกับคนที่แอบรัก แถมยังโดนเรียกว่าเมียเต็มปากเต็มคำอีก เปล่าก็นอน แล้วอย่าอุตริลดอุณหภูมิแอร์ห้องกูเด็ดขาด กูไม่ชอบอากาศเย็น นี่คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมต้องทำใจ เพราะตอนนี้อุณหภูมิในห้องเหมาะสำหรับคนปกติเท่านั้น แต่มนุษย์ขี้ร้อนอย่างผมถึงกับเหงื่อซึมเลยทีเดียว ดังนั้นตัดเรื่องผ้าห่มผืนเดียวกันออกไปซะ ถึงมันจะชวนเคลิ้ม แต่ผมก็ไม่อยากร้อนตายก่อนได้ใช้ชีวิตคู่ ในขณะที่ผมนอนตาค้างอยู่ก็ได้ยินเสียงลมหายใจสม่ำเสมอ ตามด้วยเสียงกรนเบาๆจากคนข้างๆ นั่นหมายถึงว่าพี่เจหลับสนิทไปแล้ว ผมค่อยๆตะแคงตัวหันไปทางเขา มองดูคนที่นอนขดห่มผ้าถึงคอ ตัวก็โตแต่ทำไมขี้หนาวจัง ผมคิดไม่ตกว่าจะบอกพี่เจดีไหมเรื่องที่เราไม่ได้มีอะไรกัน หรือจะปล่อยผ่านแล้วใช้โอกาสนี้ใกล้ชิดเขา สมองกับหัวใจตีกันมั่วไปหมดเลย กลัวว่าถ้าวันหนึ่งพี่เจรู้ความจริงด้วยตัวเองแล้วจะมองหน้ากันไม่ติด แต่ถ้าให้ผมบอกไปก็คงเป็นเรื่องอยู่ดี พี่เจไม่ปล่อยผมเอาไว้แน่ ดังนั้นตอนนี้การปล่อยให้เลยตามเลยน่าจะดีที่สุด ถ้าวันหนึ่งพี่เจเกิดรักผมขึ้นมาจริงๆ ค่อยสารภาพบาปแล้วกัน ถึงตอนนั้นน่ะพี่เจคงพอจะให้อภัยผมได้อยู่ ที่พี่เจพูดว่าจะรับผิดชอบ เขาก็ทำตามนั้นนะ เรานอนห้องเดียวกัน ตื่นเช้ามาผมก็เตรียมกับข้าวให้ พี่เจจะออกไปไหนหรือกลับเมื่อไหร่เขาก็จะบอกผม คอยโทรถามว่าอยากได้อะไรหรือเปล่า ถ้าเขาออกไปข้างนอกเขาก็จะซื้อกลับมา ช่วงเวลาเย็นก็นั่งดูสารคดีด้วยกันก่อนนอน จะว่าใช้ชีวิตด้วยกันมันก็ใช่ แต่ถ้าถามว่ามีความสุขไหม มันก็ไม่เชิงอะ พี่เจไม่ได้ดูฝืนจนเกินที่มีผมอยู่ด้วย แต่ผมเองที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษ เรื่องที่เราคุยกัน หลักๆก็มีแค่เรื่องชีวิตสัตว์โลก นอกนั้นก็แค่ใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป เขาไม่เคยชวนผมออกไปเที่ยว ไม่เคยไปออกเดท ไม่เคยไปกินข้าวข้างนอก ถ้าคิดในแง่ดีอ่ะ ก็คงเพราะพี่เจเป็นคนติดบ้าน ถ้าไม่มีธุระอะไรเขาก็จะนอนดูทีวีอยู่ที่ห้อง หรือวันไหนมีที่สังสรรค์ ต่อให้เขาเมาแค่ไหนเขาก็ไม่เคยไปค้างที่อื่นให้ต้องเป็นห่วง แต่เดี๋ยวเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นพี่จันมาที่นี่เลย หรือเขาจะมีปัญหากัน เพราะพักหลังอ่ะพี่เจไปกินเหล้าบ่อยกว่าเดิม พอพูดถึงพี่จันผมก็อดคิดมากไม่ได้ ผมกลัวว่าพี่เจจะไม่ยอมตัดใจจากพี่เขา หรือผมควรจะคุยกับพี่เจตรงๆ แต่ผมไม่รู้ว่าผมมีสิทธิ์หรือเปล่า ถึงแม้ว่าเขาจะประกาศใส่หูผมทุกวันว่าผมเป็นเมียเขา แต่นอกจากนอนเตียงเดียวกันแล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรอีกเลยที่แสดงออกว่าสถานะของผมมีความหมายในชีวิตของเขา พี่เจครับ หืม ช่วงนี้พี่จันไปไหนเหรอครับ ผมไม่ค่อยเห็นมาที่ห้อง ถามทำไม ไม่ใช่เรื่องของมึง พี่เจดูอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาทันทีที่ผมถามหาพี่จัน ผู้ชายคนนั้นน่ะมีอิทธิพลต่อเขาเสมอเลยสินะ เปล่าครับ เห็นพรุ่งนี้บอกว่าจะเข้ามาทำงานที่นี่อยู่ น่าจะให้กูช่วยแปลภาษาอังกฤษให้ อ๋อ พี่จันไม่ถนัดภาษาอังกฤษเหรอครับ ให้ผมช่วยไหม ผมรีบเสนอตัวทันที ถ้าผมเสนอตัวช่วยแปลให้พี่จันได้อะ นั่นก็แปลว่าผมก็ไม่ต้องปล่อยให้พี่เจกับพี่จันทำงานตามลำพังจนผมกลายเป็นอากาศธาตุ เออ ไว้จะบอกมันให้แล้วกันว่ามึงอยากช่วย ผมยิ้มกว้างอย่างยินดี พี่เจหันไปสนใจสารคดีต่อ ผมก็บิดบิดหมุนหมุนรูบิกตามเดิม ชาตินี้จะทำสำเร็จไหม เพราะเห็นว่าพี่จันจะมาทำงานที่ห้อง แล้วผมเห็นว่าของสดอยู่ในตู้เย็นเริ่มร่อยหรอ ยังไงเราก็ต้องทานมื้อเที่ยงกัน เผลอๆงานไม่เสร็จอาจจะต้องอยู่ถึงเย็น ผมเลยขอพี่เจออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของมาเตรียมไว้ เอ้า น้องวี จะไปไหนครับ พี่กำลังจะขึ้นไปพอดีเลย อ๋อ ผมจะลงไปซื้อของสักหน่อย พี่จันขึ้นไปก่อนเลยครับ ซื้ออะไรให้พี่ไปเป็นเพื่อนปะ ไม่เป็นไรครับ ซื้อของไปใส่ตู้เย็นนิดหน่อย พี่จันหอบของมาเยอะ รีบขึ้นไปเถอะครับ มันหนักนะ ครับ งั้นเจอกันที่ห้องนะ พี่จันยิ้มให้ผมอย่างใจดี เขาเป็นแบบนี้เสมอ แรกๆผมยอมรับว่าอคติกับเขาในฐานะมารหัวใจ แต่พอมาคิดดูอีกที พี่จันไม่ได้เป็นคนผิดอะไรเลยสักนิด คนที่รู้สึกกับเขาอย่างพี่เจต่างหากที่ผิด ถึงแม้ผมจะแอบหึงพี่เจ แต่ก็รู้ว่าเรื่องของเขาสองคนมันเป็นไปไม่ได้ ก็อย่างที่ผมเคยบอก พี่เจไม่จำเป็นต้องเลิกรักพี่จันเจ้าเลย เพราะผมเองก็ยังไม่เคยคิดจะเลิกรักพี่เจได้เหมือนกัน ผมเลือกซื้อเนื้อสดกับไข่ไก่และผักอีกนิดหน่อยที่พอเอาไปทำได้หลายๆเมนู ส่วนจะทำอะไรกินนั้นเดี๋ยวค่อยคิดก็ได้ โอ๊ย หนักเหมือนกันแฮะ ผมบ่นงึมงำอยู่คนเดียว ตอนเลือกซื้อใส่รถเข็น พอจ่ายตังค์เสร็จต้องหอบใส่ถุงผ้าแล้วหิ้ว ก็เพิ่งรู้ตัวว่าซื้ออะไรไปเยอะแยะอยู่ ผมวางถุงผ้าลงที่หน้าประตู หยิบคีย์การ์ดขึ้นมาเปิดห้อง พี่เจกับพี่จันไม่ได้อยู่ตรงห้องนั่งเล่น คงจะเข้าไปทำงานในห้องนอนพี่เจ เพราะโต๊ะทำงานอยู่ในนั้น ผมจัดแจงของเข้าตู้เย็นเรียบร้อยจึงเดินไปหาสองคนนั่นเพื่อเสนอตัวช่วยงาน แล้วเจกับน้องวีเป็นยังไงบ้าง คำถามจากพี่จันทำให้ผมหยุดชะงักค้างอยู่ที่หน้าประตูที่ถูกเปิดเอาไว้ พวกเขามองไม่เห็นผม และคงไม่รู้ว่าผมกลับมาแล้ว ก็ไม่เป็นไง เจ นี่เจดูแลน้องบ้างหรือเปล่า ดูแลอะไรวะ ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เฮ้ย เจเนี่ยนะ ถ้าบอกว่าจะรับผิดชอบก็ต้องทำให้ดีสิ เราเห็นนะว่าน้องวีหน้าตาไม่สดชื่นเลย ช่างมันดิ เกี่ยวอะไรกับเราอะ ที่เราบอกให้เจรับผิดชอบน้องก็คือให้เจดูแลน้องเว้ย ทำให้น้องเป็นคนสำคัญของเจสิ ไม่ใช่แค่พูดว่าเราจะรับผิดชอบ แล้วก็ปล่อยให้น้องรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวอะ ก็เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันตั้งแต่แรก จันก็รู้นี่ นี่จันบอกให้เรารับผิดชอบเราก็ทำ จันจะให้เราฝืนรักมันด้วยงั้นเหรอ แค่เนี้ยเราก็อึดอัดจะแย่ละ ผมร้อนกระบอกตาขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ พยายามยกมือปิดปากเก็บกั้นก้อนสะอื้น เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองส่งเสียงร้องออกไป ที่แท้สิ่งที่พี่เจทำอยู่ก็เพราะพี่จันเป็นคนสั่งให้ทำนี่เอง เขาไม่ได้อยากจะรับผิดชอบ และไม่เคยคิดที่จะรักผมเลย ตอนนี้อาจจะยังไม่รัก แต่อยู่ด้วยกันไปเดี๋ยวก็รักเองแหละ เราก็เห็นว่าน้องดูแลเจดีจะตาย ดูแลก็ส่วนดูแล จันก็รู้ว่าเราไม่ได้คิดจะรักใคร อยู่ด้วยกันมันอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดวันไหนเรารำคาญขึ้นมา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอดทนได้นานแค่ไหน การมีใครก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ เข้ามาวุ่นวายในชีวิต มันไม่สนุกนะเว้ย ไม่เอาละ ไม่คุยเรื่องนี้กับเจละ ไหนเราไฟล์ที่เราส่งให้ได้เซฟลงเครื่องหรือยัง หรือยังอยู่ในเมล เดี๋ยวขนของออกไปทำงานข้างนอกกัน เราไม่อยากให้น้องวีคิดมาก จันนี่ก็แคร์คนอื่นเก่งจังเลยเนอะ เราก็แคร์ทุกคนนั่นแหละ ไปทำงานกันได้แล้ว เดี๋ยวก็ไม่เสร็จกันพอดี ผมค่อยๆเดินถอยหลังออกมาจากหน้าประตูก่อนที่สองคนนั้นจะออกมา เดินเข้าครัวทำท่าเหมือนว่าเพิ่งกลับมาในห้อง อ้าว น้องวี กลับมานานแล้วเหรอ ได้อะไรมาบ้าง เอาเบียร์มาให้กูสักกระป๋องสิ คิดอะไรไม่ออก พี่เจดูหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด ผมได้ยินเสียงพี่จันถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ใจจริงก็อยากจะตะโกนถามสองคนนั่นออกไปตรงๆว่าสนุกหรือเปล่าที่เล่นกับความรู้สึกของคนอื่น แต่เพราะเรื่องนี้ผมก็มีส่วนผิด คงทำอะไรมากไม่ได้ ผมช่วยพี่จันแปลรายงานเป็นภาษาอังกฤษโดยแบ่งกันทำกับพี่เจ รายงานเป็นรายบุคคลก็จริง แต่สองคนนี้แบ่งกันทำราวกับเป็นงานกลุ่ม โดยพี่จันจะเป็นคนหาและเรียบเรียงข้อมูลขึ้นมาสองฉบับ และให้พี่เจเป็นคนแปลเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้ พอเสร็จแล้วก็แบ่งกันไปคนละฉบับ เพื่อนำไปส่งอาจารย์ โห น้องวี แปลเก่งจังเลยครับ เห็นเจบอกว่าน้องวีเรียน EP มาตลอด ดีจังเลยเนาะ ตอนพี่จันเรียนมัธยมพี่จันไม่มีปัญญาเรียนห้องภาษา ทุกวันเนี่ยก็เลยต้องให้เจช่วยแปลให้อยู่เรื่อย จะเอาเงินไปจ้างเขาแปลก็ไม่ไหว เดี๋ยวพี่จันตอบแทนด้วยการเป็นคนทำมื้อเที่ยงให้แล้วกันนะ ครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไร นั่งทำงานมาเกือบ3 ชั่วโมง แต่เหมือนแปลไปตามสมองสั่งเท่านั้น เพราะไม่ได้รู้เนื้อเรื่องเลยด้วยซ้ำ เอาแต่คิดเรื่องที่ได้ยินมาก่อนหน้านี้ ถ้าทำได้ก็อยากหนีไปร้องไห้มากกว่า เจ็บชิบหายเลย หลังจากทานมื้อเที่ยงเสร็จ พี่เจก็ขอตัวออกไปดูคาเฟ่ ส่วนพี่จันก็จะกลับเลย พี่จันบอกให้พี่เจพาผมไปด้วย เพราะกลัวว่าผมเบื่อที่จะต้องอยู่ห้องคนเดียว แต่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมจะทำตัวปกติกับพี่เจได้ ผมเลยอ้างว่าปวดหัวอยากนอนพัก สองคนนั้นถึงออกไป ซาร่า ไงเงียบหายเลย ไม่รู้จักโทรหาพ่อหาแม่เลยนะ ติดผู้ชายจังเลยลูกเรา เป็นอะไรวี ทำไมทำหน้าแบบนั้น ซาร่า วีเหนื่อย มีอะไรหรือเปล่า เล่าให้แม่ฟังได้นะ วีไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงอะ แต่วี ร้องไห้ก็ได้ลูก ถ้ามันพูดไม่ออก วีเสียใจจังเลยอะ เหมือนที่ผ่านมา มันเหนื่อยมากๆ แล้วยังทนไหวไหม ถ้าไม่ไหวอะ แม่จะให้แดดใช้สิทธิ์สปอยวี ส่งตั๋วไปให้แล้วมาพักใจที่อเมริกา ที่เนี่ยไม่มีใครทำให้ลูกเหนื่อย วีควรจะทำยังไงดีครับ ตัดสินใจเอาเอง ตอนวีเลือกที่จะไปวีก็เลือกเอง ตอนนี้วีเหนื่อยก็เพราะสิ่งที่วีเลือก แม่ขอโทษที่เป็นแม่ที่ช่วยอะไรไม่ได้มาก ขนาดแค่จะโอ๋ให้วีมาหาแม่ แม่ยังทำไม่ได้ แล้วก็เอาแดดมาอ้าง วีรู้ว่าไม่มีใครรักวีมากกว่าซาร่ากับแดด วีขอโทษ เพราะวีดื้อ ความเจ็บปวดมันก็แบบนี้แหละลูก มันไม่ทำให้เราถึงตายหรอก เดี๋ยวพอมันผ่านไปได้แล้วมองย้อนกลับมา วีอาจจะนั่งขำตัวเองที่ตอนนี้ร้องไห้กับอะไรไม่รู้อยู่ก็ได้ แล้ววีก็จะขำซาร่าด้วย ที่สอนวีทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวีเป็นอะไร เฮ้อ ลูกแม่จะเสียใจกับอะไรได้ล่ะ ถ้าไม่ใช่เรื่องผู้ชาย ซาร่า <laughs> ผมหลุดหัวเราะออกมา ซาร่าเบ้ปากใส่ผ่านจอมือถือ ร้ายที่สุดเลยผู้หญิงคนนี้ งั้นแม่ไม่กวนละ จะไปร้องไห้ต่อใช่ไหม เดี๋ยวถ้าแม่ขัดจังหวะมากไปกว่านี้ วีจะลืมเอานะว่าร้องไห้เรื่องอะไรอยู่อะ ไปทำตามหัวใจตัวเองสั่งเถอะจ้ะลูกรัก ดื่มด่ำกับความเจ็บปวดให้พอ <laughs> <laughs> งอนซาร่าจริงๆแล้ว ล้ออยู่ได้ คิดถึงนะลูก เอาไว้เจอกัน ดูแลตัวเองด้วย I miss you miss Dad ด้วย ฝากบอก Dad นะ จ้ะ หลังจากวางสายจากซาร่าผมก็ไปล้างหน้าล้างตา อารมณ์อยากร้องไห้หมดไปเหมือนได้ยารักษา แต่ถ้าถามว่ายังเสียใจไหม ก็ยังเสียใจมากอยู่ เคยได้ยินมาว่าการร้องไห้มันใช้พลังงานเยอะหรือเปล่า ทฤษฎีนี้มันจริงมากๆ ทั้งๆที่เพิ่งทานข้าวไปแท้ๆก็ดันหิวขึ้นมาอีกจนได้ กะว่าจะหาอะไรกินสักหน่อย พอเปิดตู้เย็นผมก็เห็นเบียร์ 2-3 ขวดของพี่เจที่ยังเหลืออยู่ อยากรู้จังว่าทำไมคนอกหักชอบดื่มแอลกอฮอล์ ถ้าผมเมาอ่ะมันจะทำให้หายเจ็บได้บ้างไหมนะ